ดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันกรมั่นมา ครับวันนี้ผมจะเล่านิทานเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีกับภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อม ห่างไกลจากผู้คน เขาเลี้ยงห่านไว้ตัวหนึ่ง ซึ่งห่านตัวนั้นไม่เคยออกไข่เลย อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าห่านตัวนั้นได้ออกไข่เป็นทองคำสีเหลืองทองอร่าม เขาได้นำไปขาย เมื่อเขาได้เงินมา เขาดีใจมาก เขามีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง สามีกับภรรยาเกิดความโลภที่ไม่อยากรอให้เจ้าห่านออกไข่ทีละใบทีละใบ แค่อยากรอให้เจ้าห่าน ไข่ทีละใบทีละใบ เขาวางแผนการที่จะผ่าท้องห่านที่จะเอาไข่ทองคำได้หลายใบ ในทีเดียว ห่านบังเอิญได้ยิน มันก็เลยรีบหนีไป เช้าวันรุ่งขึ้นสามีกับภรรยาจะมาจับห่านแต่ห่านมันหนีไปแล้ว เขารู้สึกเสียใจ ทีนี้เขาจะไม่มีห่านเพื่อออกไข่เป็นทองคำอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภทำให้ขาดสติและเป็นสิ่งที่ผิด ขอบคุณครับ